สวัสดีทุกท่านนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆฝนตกฟ้าร้องเมื่อกี้ตกอย่างหนักมากเลยนะคะ อ่า เช่นเคยนะคะ น้ำก็มาทางเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมหยดหยดหยดลงมาตรงนี้เห็นไหมตรงฝ้า เป็นทางท่อแอร์นะคะ ถ้าฝนตกหนักอ่ะ มันจะมีปัญหาแบบน้ำข้างบนไหล ไหลไม่ทันเนาะน้ำจะล้นขึ้นเหนือท่อแอร์มันก็จะไหลขึ้นบ้านเราเข้ามาในบ้านเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเช็ดไปสองสามรอบแล้ว ดูสิคะเนี่ย เนี่ย น้ำน้ำทั้งนั้นเลย โอ้ย แทนที่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ เพื่อนๆดูได้น้ำเทไป ครึ่งถังสองถังสามถัง เนี่ย ไม่ชนะแน่ ถ้าตกกลางคืนเนี่ย นอนนอนอยู่น้ำถึงไหลเข้าไปใต้เตียงเลยนะคะ น้ำไหลเข้าไปเนี่ย ดูสิคะเพื่อนๆ ข้างนอก อันนี้เบาลงนิดเลยเมื่อกี้ตกหนักไม่กล้าถ่ายนะคะ ตกหนักไม่ โอ้เสียงฟ้า เสียงฟ้าเสียงฟ้าไม่กล้านะคะ โอ้ย อุ๊บเปิดประตู โอ้ยดูข้างนอกจ้า เพื่อนๆอันนี้น้อยแล้วนะ น้อยแล้วนะคะ น้อยแล้วเนี่ยเขายิ่งบอกว่า กรุงเทพน้ำจะท่วม ถ้าท่วมแล้วเพื่อนพิมพ์ จะไปอยู่ที่ไหนจะเนี่ย เพราะว่าอยู่ชั้นล่างไงคะ อืม ดูสิคะเนี่ย น้ำทั้งนั้นเลยเนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ย โอ้ไฟดูดเมื่อกี้นะคะ ไฟก็ดับด้วยเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ ฟ้าร้อง ฟ้าร้องฟ้าผ่า โอ้ยเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย น้ำไหลเข้ามาครึ่งหนึ่ง อันนี้เราอยู่เนาะเราอยู่เราก็คอยซับ ซับแล้วก็บิดบิดใส่ถังแล้วไปเทนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยู่เนี่ย น้ำก็จะไหลเข้าบ้านแบบมาปุ๊บก็เนี่ย ข้าวของเพื่อนๆดูสิคะเนี่ยย้ายมากองรวมกันไว้ก่อนเลยนะคะ เนี่ยอุปกรณ์เครื่องมือ การทำงานเนาะ โอ้หลังบ้าน หลังบ้านอะมีปัญหาตรง ไม่ได้เข้าแบบท่อแอร์เนาะ แต่จะเข้าแบบทางห้องน้ำคือพอฝนตกปุ๊บน้ำก็จะดันขึ้นมาจากท่อ ท่อน้ำทิ้งแล้วก็ไหลเข้ามาตรงทางห้องน้ำนะคะ อันนี้เราต้องคอยเช็ดน้ำแล้วก็บิดบิด โอ้ยใครอยู่ใกล้ๆมา ช่วยแน่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟ้าก็ร้องอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ วันนี้จะได้ขึ้นไลฟ์ไหมเพื่อนๆ <laughs> ห้าโมงเย็นมัวแต่ซับน้ำอยู่นี่ เอ้ย เนี่ยค่ะ เปียกชุ่มฉ่ำไปทั้งบ้านเลยนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นอกเห็นใจคนที่น้ำท่วมจริงๆเลยพี่น้องนะจ๊ะ ดูสิคะ อันนี้ขนาดว่า เดี๋ยวประมาณกลางกลางเดือนเนี่ย ข่าวบอกว่ากรุงเทพนี่จะตกหนักเลยนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเขตพื้นที่ไหนบ้าง ที่แน่ๆบ้านเราอ่ะไม่ต้องตกหนักก็ท่วมแล้ว นี่นะคะ ปัญหากันอยู่ที่ น้ำข้างบนไหลไม่ทันนะคะ ผ้าหมงผ้าม่านนะคะ ต้องเก็บขึ้นหมดเลย เพราะว่า น้ำก็จะ เหนือพื้นขึ้นมาเลยจ้ะ อะไรเนาะอะไรเนาะ ลูกค้าก็กำลังจะมา ลูกค้ากำลังจะมา ลูกค้าบอก นัดแล้วนัดแล้วเขาเราก็บอกว่าเอาเลื่อนได้ไหมเขาบอก ไม่ได้แล้วกำลังจอดรถอยู่จอดรถอยู่ โอ้ยเนาะ เราบอกเปียกเปียกจะทำไงได้เขาบอกมาแล้วมาแล้ว อืม เพื่อนดูสิจ้าเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง <laughs> รื้อหมดเลยนะคะ รื้อหมดเลยนะดูไปนู่นเลยค่ะรกบ้านรกเมืองเลยนะคะ นะนะเห็นไหม เออฝั่งนี้ก็จะเป็น แผนกตัดผมตัดผมทำหน้าทำอะไรนะคะลูกค้าก็จะนัดมาตัดผมนะคะ เขาบอกว่าเลิกงานอุตส่าห์ขอเลิกงานเร็วเพื่อที่จะมานะคะวันศุกร์เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เราก็จะยุ่ง ก็ทำงานคนเดียวเนาะ ลูกค้าบอกขอมาได้ไหมเราบอก ขอเลื่อนได้ไหมฝนตกอย่างหนักบ้านก็น้ำท่วม ดูสิคะเนี่ยน้ำน้ำน้ำทั้งนั้นเลย ก็บอกไม่ได้ไม่ได้จอดรถแล้ว เราก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ เขาอุตส่าห์เดินทางมาไกลแล้วค่ะเพื่อนๆได้ มาจากลาดพร้าวรถก็ติดเนาะ ท่านจะให้เขากลับไปมันก็ไม่ใช่เวลาที่เนี่ยรถมาแล้ว <laughs> รถเข้ามาแล้ว เห็นรถเขาแล้วเห็นรถเขาแล้วโอ้ย มีการบังคับลูกค้าบอกถอดถุงเท้าทิ้งไว้ในรถด้วยนะ <laughs> เพราะว่าคุณจะเหยียบเข้ามาไม่ได้คุณจะเปียก คุณจะต้องเปียกเป็นอันขาดนะคะลูกค้าที่เคารพ <laughs> คุณลูกค้าจ๋าจะมาตัดผมอะไรกันตอนนี้ ก็โควิดเนาะร้านก็ไม่ได้เปิดแต่ลูกค้าประจำที่เรารู้ๆกันน่ะ ขอให้ จะจะเลื่อนก็ก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเลื่อนมาหลายรอบแล้วนะคะ ขออนุญาตเลื่อน เลื่อน กล้องไปก่อนนะคะ ปิดบ้านปิดบ้าน ลูกค้ามาแล้ว ตัดแป๊บเดียวเพื่อนๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ แต่ไอตอนเปียกๆนี่สิมันจะทำยังไงกับ อุปกรณ์โอ้ จะต้องเอาผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะ มากันไว้เผื่อเขาจะลื่น มืดๆหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆมืดๆหน่อยนะจ๊ะ มืดๆผ้าผ้า ก้าวเข้ามาก้าวเข้ามา ก็จะเจอลื่นๆก่อนนะจ๊ะอ่ะ ได้อยู่ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ได้ยินเสียงฝนเสียงฟ้าร้องไหมคะ ฟ้าร้องฟ้าร้องได้ยินไหมคะ ฟ้าร้องกองกันว่าน อบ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  ตายแล้ว น้ำจะท่วมเย็นถึงเดือนสิบสองลอยเรือลอยกระทงเลยหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ถ้าตกอย่างเงี้ยก็จะตกไปเรื่อยๆค่ะน้ำก็ ดูเหมือนไม่เยอะแต่ว่า มันไม่มีที่ระบายค่ะ ยืนรอก่อนกลัวลูกค้าเขาเดินมาแล้วเราต้องบอกเขา ระวังลื่นระวังลื่นนะครับพี่น้องนะจ๊ะ เฮ้ยเราใช้ไฟด้วยเดี๋ยวต้องเอารองเท้าเป็นยางมาสวมเนาะกลัวไฟดูดกลัวไฟดูด เพราะว่าตัดผมใช้ไฟด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า จะใช้เวลาแค่สามสิบนาที ให้เสร็จอย่างรีบด่วนเลยนะจ๊ะ โอ้ย ฟ้าเสียงดังมากเลยดังมากเลยนะคะ เหมือนจะ เหมือนจะ ฟ้าโล่งฟ้าโปร่งแต่แค่นี้ก่อนละกันเพื่อนๆจ๋าเพื่อนพิมพ์ลูกค้ามาแล้วนะจ๊ะขออนุญาตนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ